สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ มาพบกันวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 23 กรกฎาคม พศ 2565 ซึ่งจะมาบอกสูตรเลขกัน ประจำวันที่ 1 สิงหาคม เลขที่ผมจะมาแนะนำตัวเดียวครับคือ 9 นะส่วนเลข 3 ตัวก็จะมี 6 9 1 1 6 1 9 6 9 เลขที่ผมวิเคราะห์ ประจำวันที่ 1 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับเลยประมาณสัก 9 วัน ก็ฝากไว้ให้ท่านพินิจพิจารณาดูเผื่อท่านชอบ แล้วก็ไปตรงใจของท่าน หรือไปตรงอาจารย์ใดอาจารย์หนึ่ง ที่เขาทำ YouTube ที่เขาทำมันแม่นนะครับ ส่วนผมไม่ได้เป็นอาจารย์มาจากไหนครับ แต่เพียงแต่วิเคราะห์เพียงแต่คำนวณเป็นสูตรที่ผมคิดขึ้นมา สูตรนี้ก็เคยเข้านะครับ พอละเข้าก็เข้าติดๆกันเลยนะ แต่งวดที่จะถึงนี้ก็ไม่รู้จะเข้าหรือเข้าก็ยังไม่อาจจะรู้ได้เนาะแต่ถ้าซื้อไว้ก็เผื่อจะไปออกหมุน4 ครั้งเลขหน้าหรือเลขท้าย3 ตัว หรือจะไปออกเลขท้ายรางวัลที่ 1 3 ตัวนะครับ หรือเลขท้าย2 ตัวก็ไม่แน่อาจจะออกแบบนี้ก็ได้ ใครจะอาจไปรู้ได้นะครับนะแต่เลขที่ทางกองฉลากออกอะไรนั้นผมไม่อาจทราบได้ครับ นี่เป็นเพียงเลขคำนวณจากสูตรของผมเองครับ บางท่านบอก6ตีออกบ่อย วันนี้ผมก็คำนวณได้6เลยแกนะก็เนี่ยก็ตัวเดียวก็เคยบอกแล้วคือ9นะครับ